เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มาบอกว่าเอ่อเรื่องผีสาง ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วร่างทรงร่างทรงแสงสุริยเทพคุณบอกโอ้ยมันโกหกมางุ้นงี้แต่ตัวคุณเองไปไหนก็หาวอดวอดหาวอดวอดคืออะไร
อันนั้นคือมันต้องพิสูจน์ในการเวลาพิสูจน์มาระยะทางพิสูจน์คนไง
เออ ให้ผมฟังตอนนั้นว่าตัวคุณเองเนี่ยมีหลวงปู่มาบอกว่าให้รักษาคนถูกไหม
คือตอนที่คล้ายๆครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับ
อ่า
ให้มันช่วยเหลือคน
ใช่ใช่คือ แรกๆนะผมจำได้หลายปีมากนะที่เรารู้จักกันมา
ครับ
เอ่อเรื่องผีสาง ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วร่างทรงร่างทรงแสงสุริยเทพคุณบอกโอ้ยมันโกหกมางุ้นงี้แต่ตัวคุณเองไปไหนก็หาวอดวอดหาวอดวอดคืออะไร
อันนั้นคือมันต้องพิสูจน์ในการเวลาพิสูจน์มาระยะทางพิสูจน์คนไง
เออ
คือทุกอย่างมันย่อมเป็นตัวพิสูจน์อย่างผมถามว่าอย่างพวกร่างทรงองค์เทพอ่ะผมถามว่าคุณมีอิทธิฤทธิ์กันเหลือเกินเหรอไม่เห็นมันทำอะไรให้เกิดสังคมอ่ะ
อ่า อ่า อ้าวแล้วคุณนะคุณไปหาวอย่างเงี้ย
แต่ผม
ไปชี้จุดศพตายอย่างเงี้ยใครตายที่ไหนคุณหาวอยู่ตรงนี้ต่อตายตรงนี้อย่างเงี้ย
แต่ผมหาวแต่ผมช่วยเหลือคนเหล่านั้นให้เขาหลุดพ้นทุกข์ได้ ไม่ใช่ว่าหาวแล้วช่วยคนไม่ได้ผมหาวแต่ผมสามารถ
อย่างเงี้ยมีองค์ไหมอ่ะอย่างเงี้ยมีองค์ไหม
มีองค์ชาติอย่างเดียวพี่
อุ้ย แล้วองค์องค์ที่ว่าลงที่หาวหาวนี่คืออะไร
ไม่มีครับอันนี้มันมันมันก็บอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรผมก็ให้หมอวิทยาศาสตร์พิสูจน์ผมแล้วก็ไม่มาพิสูจน์กันดีครับว่ามันคืออะไร
อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือยืนยันว่าไอการหาวเนี่ยมันเกิดจากร่างกายของเราเอง
ใช่ครับ
หลายคนบอกเป็นการแสดงไหม
ถ้าแสดงคงแสดงไม่ไหวพี่เพราะชีวิตผมไม่เคยขึ้นอยู่การแสดงผมจะเอาแต่ความจริงอย่างเดียว
แต่ตอนนี้มีคนมาเปิดเผยเรื่องราวของคุณชื่อคุณพา
อ๋อคุณพาเขาคนกินยาจิตเวช
อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ
อ้าวพี่คือคนที่มาเปิดเผยผมเนี่ยหนึ่ง
เขาเปิดเผยเลยนะว่าคุณเนี่ยแบบโอ้โหแอบอ้างว่าคุณนู่นนี่นั่น
มันไม่ได้แอบอ้างพี่เขาเสียผลประโยชน์
คุณพานะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้หมอปลามานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะภรรยาเขาก็นั่งตรงนี้ด้วย
ค่ะ
เขาบอกขอโทษนะเขาบอกคุณจิตไม่ปกติคุณดูไหม
ดูค่ะ
พวกคุณเป็นโรคจิตนะ
ก็ อย่างคุณกรรชัยเห็น พี่เป็นโรคจิตไหมคะ ขับรถไปนู่นไปนี่ได้สามารถ
ผมตอบไม่ได้หรอกอันนี้
สามารถทำงานปกติทุกวันนี้หนูก็ทำงานปกติ
อย่าใช้คำว่าหนูเลยครับพี่อายุก็มากกว่าผม
พี่พี่ทำงานปกติแล้วพี่ก็ทำงานเกี่ยวกับฝ่ายปกครองถามว่าฝ่ายปกครองเขารับพลากรมาทำงานเขาไม่ดูเลยเหรอว่า
อ่า อ่า
บุคคลคนนั้นเป็นจิตปกติไหม
อืม
พี่ก็อยู่ทำงานปกติของพี่
มีครอบครัว
มีครอบครัวมีลูก
มีลูก แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครั้งหนึ่งคุณเคยไปอยู่กับหมอปลามาจริงไหม
ไม่เคยไปอยู่
อ้าว
รักษาก็ไปรักษาจริงแต่ไม่เคยไปอยู่
ไปรักษากับหมอปลา
แค่ไป
เป็น เอฟ ซีหมอปลา
ค่ะ
รักหมอปลาไหม
รักศรัทธามาก
รักมาก
รักมาก
วันนี้ล่ะ
วันนี้ก็เกลียดมากเหมือนกัน
อุ้ย
เพราะคนเนี้ยคือเข้ามาทางภรรยาผม พอเข้ามาทางภรรยาผมเสร็จปั๊บผมก็พยายามเตือนแล้ว
อันนี้ก่ะคุณพาเนี่ยเขามากล่าวหาคุณบ้างเรื่องเป็นยังไงอ่ะคุณปาเล่าเองไหมอ่ะคุณพาเขายังไงอ่ะเล่าสิ
อ่าฟ้าเล่า
หนูหนูไม่มั่นใจว่าเออเขามากล่าวหาอะไรมั่งเพราะว่า
ไม่ได้สิเราต้องมั่นใจสิในสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยแล้วทำให้เราเสียหายในมุมของคุณ
หนูก็ได้จากที่คนเออเพื่อนเพื่อนในเพจมาให้อีกทีเพราะหนูไม่ได้มีเวลาก็ประมาณว่า
ยังไงอ่ะ
หลอกลวงหลอกใช้แล้วก็เออหนูมีการโอนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอนเงินมาให้หลายเป็นแสนแล้ว
อ่าใช่ ค่ะ
ว่างั้นเป็นแสนสี่แสนห้า
อาจจะเป็นแสนแล้วพี่บ้านเขาไม่มีที่จะอยู่ว่าผมก็ยังทิ้งนะฮะ
ฮะเขาเหรอ
ครับ
พาไหนก็ไม่รู้ว่าพูดอย่างนี้กันใช่ไหม
ครับ
เออ
ก็แต่แต่พูดไปเขาก็รู้คือผู้หญิงคนนี้ คือวันดีคืนดี วันนั้นมีวันหนึ่งพี่ ร้องไห้ใหญ่โตเลย
อืม
ร้องไห้จะเป็นจะตาย
เออ
อีกสักพักหัวเราะผมว่าคุณนี่บ้าเปล่า
อุ้ย
เออ คือจุดประเด็นน่ะที่เขาเริ่มใส่ตรงเนี้ยเพราะเขาเนี่ยเริ่มไปขอเงินเจ้าของร้านทองร้านหนึ่ง
เออ
ที่จังหวัดสระบุรี
อืม
อ้างว่าผมไม่มาขอ
ผมบอกว่าตัวคุณให้ไปขอ
ใช่ว่าให้มาทำบุญสร้างกำแพง
เออเออ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องถามนะฮะเห็นบอกว่า พี่เองนี่มีเรื่องที่เรียกว่าไม่ค่อย happy เลยกับสิ่งที่หมอฟ้ากำลังกล่าวหาเรื่องราวของกำแพงบ้านอะไรสักอย่างคืออะไรฮะ
ก็กำแพงที่หมอปลาบอกว่าพี่กำหนักต้องสร้างกำสร้างบุญด้วยรูปพระพุทธเจ้า
ตำหนักอะไร
กรรมพี่หนัก
อ๋อกำหนักเออกำพี่หนักนะ
กรรมพี่เยอะ กรรมพี่เยอะต้องสร้างรูปภาพพระพุทธเจ้าติดกำแพงบ้านเขา
เกาะ
เนี่ยเหรอ
ค่ะเป็นกำ
อันนี้กำแพงบ้านหมอปลาเหรอ
ค่ะ
แล้วยังไง
มี ก็พี่เจ๊พาต้องขนไปด้วยเหมือนหมอปลาตื่นขึ้นมาบอก พี่ก็เลยบอกเฮ้ยอยากหลุดกรรมตรงนี้ก็เหมือนทุกข์แบบจากโรคภัยอ่ะ ก็ต้องตั้งใจทำ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะกำแพงที่เห็นอยู่อ่ะขอเป็นภาพใหญ่นะฮะขอเป็นภาพใหญ่เลยนะ
อันนี้พี่พาซื้อมาใช่ไหม
อ่านี่นะฮะ
ของพี่ ค่ะ
ที่มีรูปองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งติดอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะทุกรูป
พี่เป็นคนซื้อมาทุกรูปตรงนี้
ทุกรูป
กี่ช่องกี่ช่อง
ยี่สิบเอ็ดช่อง
ยี่สิบเอ็ดช่องยี่สิบเอ็ดแผ่นพี่เป็นคนซื้อเอง
ค่ะ
แล้วเอามาติดที่กำแพงบ้านหมอปลา
ถูกต้อง
ทำเพื่อลดกรรมตัวเองเพราะหมอปลาสั่งเอาไว้อย่างนั้น
ใช่ ถูกต้อง
ซื้ออะไรอีกครับโคมไฟได้ไหม
ซื้อโคมไฟติดหัวเสาอีกสิบสิบสิบตัวแล้วก็เลลวดีอีกสองตัวแล้วก็หลอดโคมไฟใหญ่ๆทั้งหมดพี่หมดไปทั้งหมดเลยรวมเสร็จสรรพเลยประมาณแสนกว่า
ทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วยังไงอ่ะพี่ซื้อมาแล้วยังไง
แล้วซื้อมา รูปติดยังไม่หมด พี่ซื้อมาไปครั้งหลังสุดท้ายเขาบอกว่าช่างไม่ว่าง
อืม
ช่างติดงานอย่างงู้นงี้พี่ก็เลยกลับและทีนี้พี่ก็เลยมาลงหมอฟ้าก็เลยลงเช็คมาทางไลน์กลุ่ม เอฟ
ว่า
ว่าพี่อ่ะไม่ต้องขนไปแล้วนะคือเขาอ่ะซื้อมาหมดครบแล้ว พี่ก็เลยเอะใจว่าเอ้าคำพูดแบบนี้มันออกมาได้ยังไง และทุกคนแอดมินก็มากระจี้ถามแล้วก็บอกเราลงไลน์กลุ่ม F ทุกครั้งที่เราขน ก็ให้ไปดูเพราะเรารักหมอฟ้าแล้วไม่ต้องการให้ทุกคนมองหมอฟ้าว่าเป็นคนตอแหล
มามาแล้วสุดท้ายคือยังไงสุดท้ายคือ
สุดท้ายเขาก็ว่า
เขาเป็นคนสร้าง
พี่อมเงิน เอาเงิน
บอกคุณอมเงิน
ใช่
แล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนสร้างว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่พาเขาเลยเขาไม่
เขาไปลงเฟซเฟซไลฟ์ด่าพี่พาว่าแอบอ้างทำกำแพงแล้วมาดูถูกว่าพี่ไม่มีปัญญาไปทำหรอก
แล้วจริงๆพี่เป็นคนซื้อเอง
เป็นคนซื้อเองมี
มีหลักฐานไหม อ่ะดูหน่อย
ใบเสร็จ
นี่อะไร
ใบเสร็จใบเสร็จการซื้อขายแล้วใบโอนเงินทุกอย่างพี่มีหมด
นี่ใบเสร็จนี่
มี
นี่
ใบเสร็จอะไร
ข้อความแชท
นี่ข้อความหมอหมอพาหมอหมอปลาเช็ค
อ่าเดี๋ยวนะผมขออนุญาตนะเดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นใบเสร็จอะไรบอกก่อน
เจ๊พา ใบเสร็จอันนั้นโอนไอ้ค่าค่าพี่ไปซื้อของอ่ะ
อันนี้มันเป็นบิลเงินสดนะ
ใช่
มันสามารถยืนยันข้อเท็จจริงได้เหรอ
ถูกต้อง
ฮะ
พี่เป็นคนไปจ่ายเองไปซื้อเองแล้ว
ไม่แต่อันนี้คืออันนี้ขอโทษนะ
ก็ไปยืนยันกับตัวเจ้าของก็ได้ถ้าอย่างนั้น
อ่ะคือคือเดี๋ยวนะเด็กเจนเดี๋ยวพี่พาใจเย็นนะอันนี้ผมผมเป็นกลางนะ
คือ ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมถามว่าบิลเงินสดมันไม่สามารถยืนยันข้อเท็จจริงได้เพราะว่าอาจจะไปเอาบิลที่ไหนมาเขียนเองก็ได้ไง
แต่มันเป็นลายมือเจ้าของร้าน
ไปถามเจ้าของร้านได้ว่างั้น
ได้ได้มีเบอร์โทร
ถูกไหมฮะ นี่มีชื่อเบอร์ร้านด้วยอ่าโอเคอันนี้เป็นบิลเงินสดอ๋ออันนี้มี
ใช่ มี
นะอันนี้ร้านเคสแอนด์โค อันนี้อะไร
ไม่ไม่อันนั้นไม่ใช่มันนั่นอันนั้นของพี่โอนเงินไปให้เขา
ให้ใคร
ให้หมอฟ้า
ค่า
ค่า ที่พี่พายืมเข้ามาแล้วก็ค่าครีมที่เขาอ้างอิงว่าพี่ ไม่ไม่เอาเงินให้เขาน่ะที่เขาช่วยมาต่างๆน่ะเพราะความอยากสวย
แล้วนี่คืออะไรซ่อมอะไรเนี่ย
อันนี้รถพี่พาเสีย
แล้ว
ซ่อมคือบอกเขาตอนที่เขาลงไลฟ์ด่าพี่อ่ะพี่บอกรถพี่ซ่อมพี่ยังไม่เคยได้ค่าน้ำมันได้ค่าคำขอบคุณ
นี่เขามีข้อความแชทก็ก็เทียบกันได้ว่า
อ่ะ
ว่าพี่พาเขา
เขาไม่ขอบคุณพี่แต่เขามาด่าพี่ว่าเป็นคนโรคจิตแล้วไปโกงเงินเขาไปโกงเงินบุญพี่ก็เลยแบบ
อันนี้คือบอกหมอฟ้าคะพี่พาโอนไปให้หนึ่งหมื่นบาทนะคะอันนี้ค่าโทรศัพท์คือ
อืมค่า iPad ลูกที่เขากล่าวหาเมื่อวาน
แล้วเขาก็ตอบมาว่าค่า
อืม
อ่านี่นะหมอฟ้าพรุ่งนี้เช้านะคะโอนตังไปให้นี่โอนค่าอะไร
นะคะ
ค่าทำคิวน้องสาว
ใช่
นะก็มีการเรียกเก็บเงินจากการทำทำ
มี
นี่อะไรอันนี้อะไร
อันนี้ iPad ที่เขาอ้างว่า สามหมื่นเก้าพัน แต่จริงๆมันแค่
ที่ที่เมื่อวานเขาอ้างว่าว่าซื้อให้หรืออะไรใช่ไหมฮะ
สองหมื่นเก้าพัน แฟนพี่น่ะให้เงินลูกพี่ให้เงินพี่ไปซื้อ
อืม
iPad ให้ลูก
อืม
แต่หมอฟ้าเขาบอกว่าเขาต้องการรูปปั้นกำแพงอ่ะให้เสร็จทันปีใหม่ พี่ก็จำเป็นเอาเงินตัวเนี้ยไปซื้อให้หมอฟ้าแล้วก็มายืมเงินหมอฟ้าน่ะไปซื้อ iPad ให้ลูกแต่พี่ก็โอนเงินคืนหมอฟ้าหมดที่พี่ยืมเขาพี่มีเงินสดให้หมอฟ้าอยู่หมื่นหก
อืม อ้าวแล้วที่เขาบอกว่าคุณเป็นโรคจิตล่ะ
ก็นี่แหละ
ก็กล่าวหาอย่างนี้
ยังไงเขากล่าวหาพี่พี่ไม่ยอมเรื่องนี้พี่ขอ
ยังไงก็ไม่ยอม
ใช่พี่เสียหาย
ก็กล่าวหาได้ยังไง
อืม
คืออดีตผัวให้เงินเพื่อให้ลูกสาวเนี่ยซื้อ iPad
คุณไปรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงเนี่ย
แต่ ก็เขามาหาไง
แล้วเขาเล่าให้ฟังเหรอ
ก็เล่าให้ฟังพี่แล้วไอ้ลูกสาวก็งอนนะพาลูกสาวด้วยแม่ดันเอาเงินไปใช้หนี้หมดแล้วแล้วผลสุดท้ายเมียผมตกไปเหยื่อเอาเงินเมียผมไป
อ่าแล้วยังไง
ต้อง
เท่าไหร่
ต้องถามเขา
เอาเงินไปเท่าไหร่
เขาเขาจะเขาจะอบแอบผมมาที่เรื่องเงินอ่ะ
เอออ่ะเอาเงินคุณไปเท่าไหร่
คือก็หนูมีหลักฐานที่ทนายหมดแล้วค่ะที่การโอนแล้วก็มีรูปที่น้องเขาถ่ายไว้ที่เขามาเอาแต่ละครั้งละครั้งนะคะแล้วก็รูปที่เขานั่งกราบเท้าแล้วก็รูปที่เออขอให้ช่วยลูกสาวแล้วก็ไปรูดการ์ดไปซื้อ
อ่า
iPad ให้น้องแต่ว่าไม่อยากให้เอาเด็กมาเกี่ยวค่ะตรงจุดนี้แต่ว่าเรื่องอ่ะมันเกิดตรงนี้เราก็ต้องแก้เพราะว่าเราไม่ได้ผิดอะไร
ไม่แล้วจริงเหรอที่เป็นเขาเป็นผู้ป่วยทางจิต